ชาวราศีสิงห์คุณฟังทางนี้ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ สาม ถึง เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตเรามาเช็คดวงชะตาราศีกันว่าชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดนะครับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะครับเป็นชาวราศีสิงห์ การงานในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมากพอสมควรเพราะชีวิตจะไม่มีตัวช่วยในช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องพึ่งพาลำแข้งของตนเองทั้งหมดจะไปหวังพึ่งพาคนอื่นนั้นไม่ได้เลยนะครับการเงินแม้ว่าจะมีรายได้เข้ามามากแต่รายจ่ายก็มากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเด็ดขาดควรมีสติในการใช้จ่ายด้วยนะครับความรักคนมีคู่ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์เอาไว้ให้ดีเพราะมีเกณฑ์มีปัญหากับคนรักได้ในช่วงระยะนี้คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนดีแถมโปรไฟล์ดีอีกต่างหากนะครับขอแนะนำให้เข้าสวดมนต์กับพระอาจารย์ทุกวันเวลาสองทุ่มเพื่อพลิกชะตาชีวิตด้วยบทบูชาดวงชะตาพร้อมเปิดดวงเปิดบารมีให้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจกดให้ของขวัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรดกดแชร์ให้เพื่อนที่เรารักเพื่อที่จะได้ทราบคำทำนายรายสัปดาห์ของชาวราศีสิงห์กันนะครับฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้นผม อาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย